สวัสดีนะคะคุณผู้ชมวันนี้ episode ที่ 4 มาต่อกันในเรื่องของ Theory of Lighting นะคะ ปกติแล้วนะคะการจัดแสงมันมีทฤษฎีที่มารองรับ คล้ายๆกับการถ่ายภาพอะค่ะก็คือการช่วยส่งเสริม mood ของตัวละครของเนื้อเรื่องเพื่อให้มันสอดคล้องกับเส้นเรื่องมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างภาพแรกกันนะคะ จากที่ดูภาพแรกนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่อง Puss in Boots นะคะคือเจ้าแมวเนี่ย กำลังยืนหันหลังอยู่แล้วก็มีเงาปริศนา พร้อมกับตัวละครปริศนานะคะโผล่ออกมาจากตรงประตูซึ่ง การเล่าเนื้อเรื่องแบบนี้นะคะ เราจะต้องอำพรางหน้าให้คนดูนะคะสงสัยว่าคนที่เดินมานั้นนะคะจะเป็นคนดีหรือว่าคนไม่ดีนะคะเราต้องแบบปิดบังหน้าเขาไว้นะคะแล้วคือใช้ แสงในการช่วยเล่าเรื่องนะคะ ภาพถัดไปนะคะเป็นเรื่องอัพนะคะเป็นตอนที่คุณปู่เขาแก่แล้วแล้วก็ไปเจอกับคนที่เป็นไอดอลในวงการนะคะเมื่อตอนที่เขาเป็นเด็กนะคะ เฟรมแรกนะคะในช่วงแรกๆของ sequence นี้นะคะเขาจะ แบบว่าไม่ค่อยให้มองเห็นหน้า ของคุณปู่คนนี้ชัดสักเท่าไหร่นะคะพอเฟรมถัดไปนะคะ ก็จะเริ่มเห็นชัดมากขึ้นเขาจะเริ่มเดินเข้ามาในแสงมากขึ้นนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาในแสงมากขึ้น แล้วก็แสงก็โดนหน้าเขามากขึ้นนะคะ ภาพแรกนะคะบนซ้ายนะคะเป็น sequence เมื่อกี้ที่คุณปู่คนนี้เดินเข้ามาในแสงเนาะทำให้ดูรู้สึกถึงเป็นตัวที่ ค่อนข้างจะใจดีนะคะแสงมาจากด้านบนนะคะเป็นแสงที่แบบมาจากธรรมชาติจริงๆซึ่งเวลามันตกกระทบโดนหน้าเนี่ย มันค่อนข้างที่จะให้ความรู้สึกที่น่าเชื่อถือดูแล้วเป็นมิตรนะคะประมาณนั้น ลองดูภาพต่อไปนะคะภาพบน ขวานะคะตอนอันที่เขาถือตะเกียงนะคะ ตอนนี้เป็นช็อตที่เขาเริ่มจะร้ายๆแล้วแหละแสงทิศทางของแสงนะคะมันจะเริ่มลงมาใต้คางนะคะแล้วก็ย้อนขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะซึ่งมันจะทำให้เราอะมองเห็นหน้าของตัวละครอะไม่ค่อยชัดเราจะรู้สึกกลัวนะคะ ตัดมาที่ภาพล่างซ้ายนะคะ อันนี้หน้าเขาเริ่มไม่โดนแสงแล้วล่ะ จะเริ่มรู้สึกถึงความน่ากลัวเข้าไปเรื่อยๆนะคะความรู้สึกแบบมองไม่เห็นหน้ามองเห็นตาไม่ชัด แล้วก็ภาพสุดท้ายนะคะภาพ ล่างขวานะคะ ก็ค่อนข้างจะมืดแล้วแหละแถมยังใช้สีโทนเย็นอีกด้วยนะคะเพราะว่า ถ้าเขาใช้แบบนี้เรารู้สึกถึงความอมนุษย์อะมันเป็นความที่แบบว่าผิวซีดแบบเย็นโทนเย็นไปแล้วเยือกเย็นประมาณนั้นนะคะ แค่ตัวละครตัวเดียวนะคะมันมีแบบหลายมูดมากเลยที่เราสามารถเล่นได้นะคะ วันนี้นะคะเราจะโฟกัสที่ Lighting Style นะคะ แล้วก็ Three Point Lighting แบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวจะมีทำเป็นตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ เรื่องของ Lighting Style นะคะ เราได้ทำการแบบว่า reference จากการถ่ายภาพจริงนะคะ จากการถ่าย portrait ต่างๆนะคะ เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ที่เราใช้เป็นแหล่งกำเนิดไฟที่ใกล้เคียงกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น soft box นะคะ หรือว่า spotlight หรือจะเป็นแผ่นฟิลเตอร์นะคะ หรือแม้กระทั่งจะเป็นพวก reflector นะคะ ที่สะท้อนแสงแบบเพื่อแบบให้เงาตรงคอนะคะมันเริ่มจางลงเพื่อให้มันดูมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูภาพแรกกันนะคะ บนซ้ายนะคะเป็นการจัดแสงแบบเรมบรันต์นะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบให้เห็นนะคะ ลักษณะสำคัญของการจัดแสงแบบเรมบรันต์ก็คือตรงแก้มอะค่ะ ข้างที่ตรงข้ามกับไฟหลักนะคะ ตรงข้ามกับไฟคีย์นะคะ จะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ จะลองสังเกตเห็น แต่ว่าจะมากจะน้อยก็แล้วแต่สัดส่วนที่ไฟเข้ามาที่หน้าเราค่ะ แบบที่2ก็จะมี key with closed soft box นะคะ สังเกตดูจากภาพตัวอย่างที่เขาจำลองตำแหน่งของ กล้องตัวแบบแล้วก็ไฟนะคะ เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการจัดแสงใน 3D ของเราได้นะคะ ซึ่งแสงแบบ soft box นะคะ ก็คือ area light นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูเรื่อง Three Point Lighting นะคะ Three Point เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะคิดว่ามันเกิดจากไฟ Point Light 3 ดวงหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เสมอไปนะคะ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องมี 3 ดวงนะคะ Three Point Light ในที่นี้นะคะ ปาล์มหมายถึง ไฟ 3 element 3 จุดที่เราควรจะต้องสนใจนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมจะใช้ไฟกี่ดวงก็ได้นะคะ แต่ว่า ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องใช้ไฟให้มากที่สุดนะ มันหมายความว่าเราต้องใช้ไฟให้พอดีนะคะ ให้เท่าที่จำเป็น เพราะว่าถ้าคุณใช้ไฟเยอะมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มันจะเกิดการคำนวณไปเรื่อยๆ แล้วก็มันอาจจะทำให้เราคำนวณนานเกินความจำเป็นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างแรกก่อนนะคะสำหรับ Three Point Lighting นะคะ ภาพนี้นะคะเป็นตัวแบบที่เขาใช้การจัดแสงแบบ Three Point Light นะคะ ถ้าเราดูปกติเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเหมือนภาพเฉยๆใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราลองมา break down ลองมาดูส่วนประกอบของไฟแล้ว เราจะรู้ว่าไฟที่เขาใส่เข้าไปนะคะ มันมี มาจากทิศทางไหนบ้าง แล้วก็ควรจะใช้ไฟให้เกิดเอฟเฟกต์ยังไงกับภาพนะคะ Key Light นะคะก็คือทิศทางไฟที่ทำให้เกิดเงาหลักนะคะ ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญของการนำเสนอไอเดียนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นหัวใจเนาะ มันก็คือเรียกว่า Key Light นั่นเองนะคะ อันที่2นะคะ Fill Light นะคะ เราจะทำการ ทำให้ส่วนที่เป็นเงาที่เกิดจาก key light นะคะ ดูจางลงนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ทำให้ พื้นที่ของเงามันเข้มเกินไปนะคะ มันจะให้เกิด contrast เนาะ ซึ่งบางที message ที่เราต้องการจะสื่อ เราไม่ได้ต้องการจะสื่อถึงความขัดแย้ง หรือว่าความอะไรที่มันแตกต่างกันมากนะคะ เราก็เลยทำการเสริม fill light เข้าไปทางด้านข้างใต้นะคะ เพื่อลบเงาเนาะให้มัน ดูจางลงนะคะ อันที่ 3 นะคะ เรียกว่า rim light rim light นะคะ จะเป็นไฟที่มาแบบเป็นเส้นบางๆนะคะ เพื่อทำให้ตัวแบบนะคะ หลุดออกมาจากตัว background นะคะ เพราะว่า ถ้าหากว่าตัวแบบมัน กลืนไปกับ background นะคะ เราจะไม่สามารถมองเห็นขอบเขตของ shape ของตัวละครได้เนาะ ทีนี้นะคะมีคุณลุงที่สอนจัดแสงใน YouTube นะคะ เขาได้ทำการ breakdown ว่าถ้าเขาลองจัดแสงทีละ step ให้คุณผู้ชมดูเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะคะ ภาพนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เขาใช้ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีsoftbox เนาะ มาเริ่มที่ภาพแรกกันนะคะ เป็น key light อย่างเดียวนะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า มันมี ด้านที่มีแสงและด้านที่ไม่มีแสงเลยนะคะ ซึ่ง เราค่อนข้างจะมองเห็นเขาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันที่ 2 พอเพิ่ม fill light เข้ามานะคะ จะเริ่มเห็น shape ด้านที่อยู่ตรงกันข้ามกับ key หลักเนาะ แต่ว่ามันจะเริ่มมี มวลมากขึ้นนะคะ เริ่มมีปริมาตรมากขึ้น อันที่ 3 มัน rim light นะคะ rim light ก็จะเริ่มมาสะกิดตรงที่ไหล่นะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าไหล่จมไปกับพื้นแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถมองเห็นขอบเขตของตัวละครได้ค่ะ เขาก็บอกว่าถ้าสมมุติคุณไม่อยากใช้ 3 อันนี้ มันจะมีวิธีอื่นไหม มันมีนะคะ ก็คือคุณใช้ softbox หรือ area light สองข้างนะคะ แล้วก็คุณจะเห็นว่าตรงคอนะคะ มันค่อนข้างดำ ซึ่งถ้าคอตรงบริเวณคอมันดำเนี่ย มันเกิด contrast มากเกินไป เขาก็เลยใช้วิธีแก้ คือใช้แผ่น reflector นะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ นี่สะท้อนเข้าไปเต็มหน้าเลยนะคะ จาก before จนมาถึง after นะคะ เราจะเห็นว่าตรงคอเขาเนี่ยเริ่มมีการเกลี่ยของน้ำหนักที่ดีมากขึ้นนะคะ เราสามารถใช้ใน 3D นะคะ ใช้เป็น polygon เนาะ แล้วก็ทำเป็น surface หรือว่า material สีขาวนะคะ สะท้อนเข้าไปแบบบางๆเนาะ ถ้าอยากให้สะท้อนน้อยลงก็ปรับจูนให้เป็นสี เทานะคะ เทาๆมากขึ้น ก็สามารถช่วยแก้ปัญหาให้เราได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลอง ไปจัดตัวละครที่เป็น Animation ดูนะคะ เดี๋ยวปามจะลองทำให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวตัวนี้นะคะเป็น การบ้านเก่าแล้วล่ะ ตั้งแต่เมื่อสมัยตอนเรียน SIPA Master Class นะคะ เมื่อนานแสนนานมาแล้ว แต่เดี๋ยววันนี้เราจะทำการ break down ตั้งแต่เริ่มศูนย์จนถึงสุดท้ายให้คุณผู้ชมดูนะคะ จากการ เลือก reference หนังที่เราชอบ แล้วเราพยายาม จับแสงนั้นเข้ามาใส่ในตัวละครของเรานะคะมันเป็นการฝึกที่มาจาก reference เนาะมันจะทำให้เราไม่หลุดโฟกัสไปจากบทเรียนที่เรากำลังสนใจอยู่นะคะ เดี๋ยวไปกันเลยนะคะ โมเดลตัวละครที่อยากให้ทุกคนลองเข้ามาเล่นดูนะคะก็คือตัวที่ชื่อว่า Franklin นะคะตัวนี้เป็นฟรีดาวน์โหลดนะคะจาก ไม่แน่ใจว่าของ artist คนไหนนะคะแต่ว่าคุณสามารถ search ได้ที่ Google นะคะพิมพ์ว่า Franklin แล้วก็ Space Bar แล้วก็ Rig นะคะตัวนี้ก็จะมี กระดูกมีการ paint weight เรียบร้อยหมดแล้วนะคะใครที่เป็น animator นะคะสามารถเอาไปเล่นได้เนาะ Lighting เราก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะคะ ภาพที่ปามเลือกนะคะมาจากเรื่อง Big Hero 6 นะคะ เพราะว่าชื่นชอบในตัวละครตัวนี้นะคะก็เลย ดึงมาลองจัดแสงดูนะคะเป็นตัวพระเอกจริงๆนะคะ เดี๋ยวลองมา analysis ภาพกันก่อนว่าเราจะต้อง จัดไฟยังไงบ้างนะคะ ภาพตัวละครตัวนี้นะคะชื่อทาดาชินะคะ ทาดาชิเนี่ยกำลังจะวิ่งเข้าไปในกองไฟตามในเนื้อเรื่องนะคะซึ่งมี แหล่งกำเนิดไฟอยู่ในอาคารนะคะ แล้วก็ ด้านนอกก็คือเป็นตอนกลางคืนจะมีแสงจันทร์สีน้ำเงินสีฟ้าบางๆอยู่นะคะที่มาสกิด rim light ด้านขวาจอของหน้าเขานะคะ แล้วก็สีแดงที่เข้ามาจากทางอาคารนะคะ เดี๋ยวปามจะลองดัดตัวละครนิดหน่อยเพื่อให้ เกิด ความ มุมเชฟของหน้านะคะลักษณะการหันหน้าหรือว่าท่าทางเนี่ยคล้ายๆกันเพื่อให้แต่เราไม่ได้โฟกัสถึงเรื่องการจัดท่าทางนะคะอย่าเพิ่งโฟกัสผิดนะคะ โอเคนะคะ ถ้าปามทำตอนแรกปามจะ สร้างมุมกล้องใหม่นะคะเราจะไม่นิยมเลนในมุม perspective นะคะ ก็กดไปที่ create นะคะ camera นะคะเลือก camera แบบธรรมดาก่อนนะคะ เลือกเข้าไปแล้วก็กด look to select นะคะ ตรง outliner มันจะเลือก วัตถุที่สร้างมือขึ้นมาใหม่เมื่อกี้นะคะซึ่งก็คือ camera 1เนาะจากนั้นก็กด look to select เลยนะคะ เราก็จะบังคับ มายานะคะให้เห็นหน้าเขาตรงนั้นเนาะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ resolution gate นะคะเพื่อให้เกิดกรอบที่คล้ายๆกันกับของเขานะคะ ขอเปลี่ยนเลนส์นิดนึงนะคะจาก35ขอ50นะคะ ประมาณนี้ มาดูภาพต่อ หันหน้าประมาณนี้แล้วก็ การหันหัวนะคะจะต้องหันคอมาก่อนเนาะ เดี๋ยวปาล์มกด มีการเคาน์เตอร์ของตัวละครด้วยนะคะ แล้วก็เอามือลงนะคะ ก้มหน้าลงมา นิดนึง แล้วก็คิ้วนะคะ นิดนึง คิ้วขมวดนะคะ เอาเป็นประมาณนี้ก่อนนะคะ หลังจากเราดัดท่าดัดทางเสร็จแล้วนะคะ ก็ ปามจะซ่อน controller หรือว่า NURBS ออกให้หมดนะคะ เปิดไว้แต่ Polygon กับ Light นะคะ ก็เป็น None แล้วก็ Light Polygon ตัวโมเดลนะคะมันจะล็อกไว้เนาะปามอยากจะ smooth หน้าเขานะคะ เสื้อเชิ้ต ก็เป็นประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อกันเลยกับจัดแสง นะคะ ไอตัวตรงนี้นะคะปามไม่แน่ใจว่าเขา เป็นฟังก์ชันอะไรนะคะ จะขอซ่อนไว้ก่อนนะคะ เป็น Ctrl H นะคะ ปุ๊บ เริ่มแรกนะคะ ไปที่ Utility นะคะ กด ตัวไฟออกมานะคะ ทีนี้ปามจะขอ split หน้าจอเป็น ตัว render Arnold render view นะคะ กับ Light นะคะ คีย์หลักของภาพนะคะปามคิดว่ามาจากตัวของไฟที่มาจากตึกนะคะ เพราะมันเป็น message ที่กำลังเล่าเรื่องอยู่ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะสร้างสปอตไลท์นะคะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ Look to select นะคะ ให้โดนประมาณนี้เนาะ ก็ปรับสีให้ดูแดงส้มเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ลองเรนดูเลยนะคะ ไฟไม่ออกนะคะ ทำไงนะคะ เพิ่ม exposure นะคะ กดเข้าไปที่ exposure เนาะ ตอนนี้เหมือนเขากำลัง render ผิดกล้องนะคะ ก็กด render แล้วก็อัปเดตนะคะ เป็น perspective 1 again อัปเดต full scene again นะคะ หลังจากที่เรา import ภาพเข้ามานะคะ ภาพที่เรา import เนี่ยมันจะขึ้นตรงที่หน้าต่าง render view นะคะ เดี๋ยวปาล์มขอปรับให้มันเป็น 3D เล็กน้อย เพื่อให้ภาพมันทาบกันพอดีนะคะ โอเค ประมาณนี้ Lighting ต่อนะคะ ปาล์มก็จะเพิ่มความสว่างเข้ามาอีกนะคะ แสงเข้ามาถึงตรงจมูกเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวปาล์มเบี่ยงกลับไปนิดนึง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีแสงสีฟ้านะคะเข้ามานะคะ เดี๋ยวออกตรงนี้ขอใช้ Area Light นะคะ เราก็พยายามที่จะ จัด direction ของแสงก่อนนะคะ อย่าเพิ่งมองถึง ความละเอียดความเนียนของเงานะคะ เพราะว่า ถ้าเรา ปรับความละเอียดของพวก sample อะไรไปด้วยแล้วเนี่ย มันจะทำให้ render test นานขึ้นนะคะ ต้องการแค่เบาๆนะคะ ที่ตรง หน้าของเขานะคะ สวยใต้คางไปนิดนึงนะคะ เป็นการเกลี่ยสีของไฟที่มาโดนหน้าของเขานะคะ เดี๋ยวเราลอง เพิ่ม step ของไฟสีส้มนะคะ ไปอีกนิดนึงเนาะเพราะว่ามันมีแหล่งกำเนิดหลักนะคะ พี่จะ duplicate ออกมานะคะ แล้วก็แยกออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้จะเรียกว่าการ split key นะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มงงแล้วแหละว่าไฟไหนเป็นหน้าที่อะไรนะคะ แนะนำว่า ตั้งชื่อไฟด้วยนะคะ อันนี้นะคะ พี่ตั้งชื่อว่า Fill Light นะคะ ตัวย่อเป็น FML เนาะ ตัวนี้เป็นคีย์นะคะ เป็น key ที่ มีความสว่างมากกว่า key ปกตินะคะ จะเรียกว่าเป็น rim นะคะ rim ที่มาจากด้าน key ส่วนมากพี่จะใช้คำว่า kick light นะคะ ก็ใส่ไปคำว่า kick เนาะที่แปลว่าเตะนะคะ แบบสะกิดนั่นเอง อันนี้เป็น fill เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น rim นะคะ rim จะมาจาก แสงของบรรยากาศเนาะมากกว่า ตอนนี้นะคะเราก็ได้ภาพมาประมาณนึงเนาะซึ่งก็คือ direction หลักๆของแสงที่ทำให้เกิด เอฟเฟกต์ของเงา เอฟเฟกต์ของไฟที่คล้ายๆกันกับภาพ reference นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปรับเงาเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มัน smooth มากขึ้นนะคะ แนะนำว่าให้ hide ทั้งหมดแล้วก็ปรับทีละดวงนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะทำการคำนวณ แล้วเราไม่รู้ว่าไฟที่เราปรับนั้นมันดีแล้วหรือยังนะคะ ในตัว attribute ของ Light Manager นะคะ สามารถปิดหรือเปิดอัตโนมัติได้นะคะ เราไม่ต้องไปทำการซ่อนไฟก็ได้นะคะ อันแรกเดี๋ยวปาล์มลอง ปรับ attribute ไฟดวงแรกก่อนนะคะ ปาล์มจะทำการ disable ทั้งหมดเนาะ เปิดอันเดียวนะคะ ตัวนี้ชื่อไฟว่า fill light เนาะ กดเข้าไปที่ตรงรูปสัญลักษณ์ของ ไฟนะคะ จะขึ้น attribute เนาะ เงาส่วนของ Shadow นี้เราไม่ใช้นะคะ เรามาใช้ตรงแท็บของ Arnold นะคะ แล้วก็ ตรง Radius ค่ะ Radius นี้ประมาณ ลอง1ก่อน 2 5เวลาคุณผู้ชมปรับเงานะคะ ต้องระวังเรื่องเงาซ้อนกันด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหากมันซ้อนกันมากกว่าหนึ่งแล้ว เราจะรู้สึกว่าไฟนั้นไม่ใช่ไฟที่มาจาก ซีนจริงๆอะค่ะ แหล่งกำเนิดไฟนะคะถ้าเกิดว่ามันมีพื้นที่ที่ใหญ่เนี่ยเงามันจะค่อนข้างเบลอนะคะส่วนถ้าแหล่งกำเนิดไฟที่เล็กๆเนี่ยเงามันค่อนข้างจะคมนะคะ ทีนี้ลองเปิดทุกดวงเข้ามานะคะจะรู้สึกว่า มันก็ยัง รู้สึกแปลกๆอยู่ดีเพราะว่าดวงที่ปั๊มเพิ่ม fill เข้าไปนะคะ ดวงที่ปั๊มเพิ่ม fill เข้าไปนะคะมัน อาจจะแรงไปนะคะ หน้าเขาต้องแดงกว่านี้นะคะ ตัวอย่างนี้นะคะเป็นการจัดแสงที่เรานำตัวละครที่เราชอบมาลอง breakdown ดูว่า มีไฟอะไรบ้างนะคะมีไฟดวงไหนทำหน้าที่เป็น key ดวงไหนทำหน้าที่เป็น fill ดวงไหนทำหน้าที่เป็น rim นะคะ เราก็ทำการ study แล้วก็ลองผิดลองถูกมานะคะ ใครทำได้หรือไม่ได้ยังไงนะคะลองคอมเมนต์ไว้ที่ YouTube ได้นะคะเดี๋ยวยังไงปาล์มจะลองตอบคำถามให้ได้มากที่สุดนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมใน episode ที่ 4 ของเรานะคะเจอกัน episode หน้าค่ะขอบคุณค่ะ